ขวามือเอ้ย ขวามือเอ้ย ขวามือมาเอ้ย ขวามือ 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 โอ้ไปเอ้ย โอ้ไปเอ้ย พัง ATM โอ้ไปเอ้ย ลงทางนี้ว่าไป ไอ้ตัวแรงทึ่งกับงานสุดเบอร์ครับ วันนี้ลากันสามพังครับ พัง ATM พังแท่นแก้ว พังเอเชียครับ พังแท่นแก้วลงมาแล้วนะครับ จุกรู จุกรู เรื่อยๆ ลมพัดชายเขาครับ มาเด้ตาเอฟ ตกรอบบ้านแล้วมาเที่ยวที่นาจาดิ มาตา พี่ไม่จะได้ละทีเนอะ นี่พอขึ้นมาถึงเอาปลาลงก่อนเที่ยว ถึงเอาวันจ่ายก็ละขึ้นแล้ว ละตอนข้างหลังนู้น ไอ้พอได้เต็มรถนี่ ข้างหลังนู้น ไม่เต็มรถ ถึงก็เดินมาเรื่อยๆ สักครึ่งชั่วโมงได้ว่าง ถึงป่าช้างโมกันมาเรื่อย ถึงมาละลงก่อนเที่ยวน้อง ไม่ได้บุก ไม่ได้เลย ลงเบียร์ละอยู่ไหนวังนี้ ได้ทำงานไหม ไอ้พัง ATM ลงมาแล้วครับ <laughs> ไม่ตีนะแข็งอ่อน ขี่มาร้อยนะไม้นะ มีแต่นางงามครับ มาทำงานครับ ไปอุ้ย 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 โอ้ย ATM มันเดียวใจ โอ้ย ไปอุ้ย โอ้ย ไปอุ้ย โอ้ย ลาทางนี้บายบายว่าครับ ลาทางนั้น โอ้ย ไปอุ้ย ว่าอุ้ย มันยืนนานอยู่ ไปอุ้ย เรื่อยๆ ครับ รู้จังหวะช้าง โอ้ย แก้วตกใจหมดกู ลายด้วยแก้ว ไม่ตีกูมา โอ้ย แก้วนี่ช่วยอยู่นะมึง อ๋อ คุ้นกับคุ้นมากเลยครับ โอ้ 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 มึงไงดีนะ จ้ากันมา เร็ว ครับป้อมน้องแอฟ ฟังไอเชียครับ งานแต่ละตัวสุดเบอร์ครับ ไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อยเอา ไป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 เพื่อนมาจอเล่นไป โอ้ย ลาไปผักไปเล่นไปครับโอ้ยไปโอ้ยเอาไม่ใช่ยิกมึงแก้วอ๋อ โอ้ยไปโอ้ยโอ้ย นึกว่ายิกมันเลยโอ้ นี่ควานครับควาน ล่อครับ เมียซ้ำลูกซ่องว้าโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย ตอนนี้ก็ไม่ได้จะเอาที่อยู่ไม่ นั่นนะ
หกมากเหรอ
ไม่พุกไม่
เฮ้ย
โอ้แก้วไปแล้วเตี้ย
เดี๋ยวผมไปลงไปได้ไหม
ได้ คุณเนี่ยดิก็ จะต้องยิกไอ้แก้วก็ ไปเร่งทำงาน แล้วตอนนู้นพุกอยู่บนเพื่อนตอนนู้นอ๋อไม่ใช่
บ้านใน ATM ละว่าตอนนั้นตัวเลย
จริงๆบ้าไม่กวักปลื้อ
ไปอยู่ประนู่น
มันจะมีใครเอาการทำตัวการทำงานไม่ได้ก็เรื่องของการจ้างมันเร็วน้องเออ ถูกวงการนี่ ต่อกันต่อหน้าย่างหลับล่างย่างอย่าแรงว่า ปังพงป้ายเม็ดสมบัติเรา เฮ้ย ไปไป คอย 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 ลากพอประมาณ จางก็ไม่เหนื่อยคนก็ไม่นักใจครับยิกเวลายิกครับ คอยลูกคอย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  คอยกลัวไหมกลัวไหมพาเนี่ย ความฉลาดก็มันเลยนะ กลัวไหมช่วงลงนู่นมามันดึงเลยมา โอ้ยไปไปคอยไปโอ้ย คอยคอยคอยลูกคอย คอย คอยลูกคอย คอยคอย ลงยาวทีนี้ยาวแล้วครับ ยาวแล้วครับปล่อยแล้วครับยาวแล้วครับ ยาวแล้วครับลงทีเดียวยาวเลยครับ ตัวทับนี่ร้อนเนี่ยเครื่องตัดแล้วอากาศร้อนขึ้น อุ้ยหาย นี่ผมตอนนี้ลงกันเลยเดี๋ยว ละลงอย่างเดียว นี่พวง ลงกันนะพวงนี้อะไร อุ้ยหาย เนี่ยวันใจเดี๋ยวขึ้นแคมป์นี้ว่านะขึ้นทางนู้นนะ เออลาไปไปนู้น นี่มาอย่างเลย หลังกี่ต้นกันเนาะไล่ต้น ไล่ต้นนะเอาต้นกันดิ เอาต้นกัน ฮะ เอาปลายลงไอ้ปาดเลย ลากขึ้นทางนี้ก็ไต่โอ้หมดไอ้จาง